Adorable เหรอฮะ Adorable เหรออุ้ยถีบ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  เอ้ยถีบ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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันเด็กดีระดานี่นะใช่เปล่า หืม หืม ทำไมหัวทรงอะไรนี่ หืม อะไร ถีบอีก เฮ้ เฮ้ เฮ้ยังจะมาซ่าย ฮะ ลุกก็ลุกไม่ได้ อยู่ได้โดยนม แล้วยังจะมาซ่ายโอ้โหดึงเสื้อดึงเสื้อแบบเรนด้วย เจ๋งอ่ะนี่ โถโอ้โห อะไรเนี่ยท่าเยอะแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ว่าไงเด็กดีระดา หึ วาย วายหอนมาเตอร์มาเตอร์ดีกว่ามาเตอร์ นี่มาเตอร์เซ็ตหน่อยเซ็ตหน่อยเอ้ยส่งอะไรเนี่ย หึ ไม่ชอบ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  นี่ น่ารักยัง ทำตาเหล่ใส่กล้องอีก โชว์พุงอีก ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไม่เล่นด้วยแล้วไม่เล่นด้วยแล้วไปดีกว่า ฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย